เนี่ย เป็นการเป็นการไถอ้อมไปด้านหลังไถไปแบบนี้ ถ้าว่าเราต้องการตัดตรงนี้ง้างออกมาแล้วก็ไถมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแนบง้างออกมาเห็นไหม ง้างออกมาแล้วหวีมันจะพลิกอัตโนมัติปลายหวีจะไม่จม นะแล้วช่วงนี้ระวังกินแบบนี้ได้ แบบนี้ไปได้ใช่ไหมพอมาถึงหลังใบหูปุ๊บมันวางไม่ได้แล้วมันจะเกะกะใบหูต้นก็ หักเนี่ยพลิกข้อมือไปอย่างเงี้ย ไถขึ้นไปแบบนี้เห็นไหม อันนี้ก็ตัดแค่ ส่วนนี้ส่วนด้านบนเราต้องการ ให้มันสูงขึ้น ก็ขยับขึ้นมาอีกขยับปลายหวีขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่แค่นี้นะเราขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วก็ไถเห็นไหม แล้วก็ไถแล้วก็ไถ
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey.
ขาวขนาดไหนเนี่ย
เอาใหญ่ๆขึ้นให้มันเป็นทรงก่อนไม่ต้องไม่ต้องเก็บ ขาวให้มันเป็นทรงรอบการขึ้นทรงก็คือ เราใช้หวีขึ้นไปให้มันเป็นกรอบเป็นทรงเฉยๆไม่ใช่ว่าเอาทีเดียวแบบ เสร็จงานขึ้นให้มันเป็นดูเป็นทรง บอกลูกค้าก้มหัว <coughs> อย่าพยายามไปผลักหัวลูกค้าพยายามบอกด้วย ก้มหัวลงนิดนึงอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ทำที่พี่บอกได้ไหมเนี่ยยืนเนี้ยเดี๋ยวพี่บอกให้ ที่พี่ <coughs> ดูเมื่อวันวันนั้นที่ให้ดู <coughs> เนี่ยเอาใช้ปลายมันตัดขึ้นมาง้างออกมาไถขอบผมเนี่ย มันจะทำให้เราแบบว่าทำงานได้คล่องถ้าเรามัวไปเก้งก้างเงี้ยเราไม่รู้จะเอาอะไรแน่ <coughs> เราต้องมีแนวของตัวเองคือจับขึ้นมาไถเนี่ยอ่ะ นะ ง้างปลายหวีอย่าให้จมง้างออกมาอย่างนั้นแหละ ขยับขึ้นหน่อยเออ ฟันแบตเตอรี่ต้องเอียงเอียงด้านมุมด้านขวาลงเอียงมุมด้านขวา หักข้อมือมือด้านขวาลงอีก
เนี่ย
ไม่ใช่ เอียงเอออย่างเงี้ยยืนยืนไปอย่างเงี้ยหน่อยเออ
หมายความมุมนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ ไล่ไปไปก่อนไล่ไปก่อน อันนี้ตัดยังไงก็ได้ พื้นที่เยอะ
อ่า
อ่า จะเป็นเส้นนะถ้าอย่างนั้นนะ เออต้องเฉียงหวีลงนิดนึงอย่าไปตั้งตรงอย่างนั้น เฉียงแล้วถอยหลังไปเรื่อยอ่า ถอยหลังเดินหน้าได้หมด รีเจนเสียงก็เบาเหมือนกันเนาะ เงียบดี
นี่เดินดู
อืม
ดีจริง
อันนี้รุ่นเก่า
เราก็รู้ รู้ตามรู้ตามฐานะ
อ่าพับหูลง ตั้งไว้ <coughs> ไถไปเลย อ่าโดนหูก็ช่างไม่เป็นไร
ไม่ใช่รู้เรา
อืม
อาจารย์อาจารย์คนนั้นที่สอนเรา ตอนนั้นอาจารย์แดงก็ช่าง
ข้างบนช่วงนี้ ต้นยกหวีลอยแล้วก็ไถ ยกลอยแล้วก็ให้ผมมันล้นมานิดนึงเออ คือด้านบนเหนือตีนผมขึ้นไปอ่ะให้ยกลอยขึ้นแล้วก็ไล่ปลายยกลอยขึ้นแล้วก็ไล่ปลายไปเรื่อยๆขึ้นเป็นแถวๆขึ้นไปข้างบน เอออย่าไถซ้ำที่เดิมแถวต่อไปก็ขยับขึ้น อ่านั่นเป็นการเก็บขอบไปในตัว อ่า ใช้มุมแบตเตอรี่ผิดใช้มุมด้านขวาตะแคงเอียงเอียง เอียงแบบเนี้ยเออ หักข้อมือนิดนึงแล้วก็เออ
อืม จริงๆนะพอมาตอนไปถามมาได้จะนั่งถึง เออนะพี่ยังว่า นะ
วนกลับอีกรอบนึงไถวนไปอีกรอบนึง
เสียงออกไปเต็มเลยนะ
<coughs> วนไปด้านขวาเนี่ยเวลาเราทำจริงช่วงเราไถมารอบแรกเสร็จปุ๊บ
จริงที่บ้านพี่เขาพูดตรงเนี้ยนะผู้ชาย
มันยังดูไม่สั้นดูไม่เป็นไรแล้วก็ไถวนไปอีกรอบนึง อ่าเป็นการขึ้นทรงให้มันดูเด่นดูชัดขึ้นดูเป็นกรอบเป็นทรงขึ้น อ่า เราดูไปในตัวว่าตรงนี้มันยังไม่ไม่ ไม่สั้นตรงนี้ยังดูหนาแล้วก็เล็มแล้วก็แต่งไปเรื่อยๆ เพิ่มเวลานิดนึงมันจะได้ไม่ช้าเกินไปเออ นั่นแหละเออไถแบบนั้นเออ เราไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะเท่ากันไม่เท่ากันมันเป็นการแค่ขึ้นทรงไง เราตีให้มันเป็นกรอบแค่นั้นเองให้มันเพิ่มเวลานิดนึงแล้วเราค่อยมาเก็บงานแล้วค่อยมาละเอียดอีกรอบนึงมันไม่จำเป็นว่าการขึ้นทรงไม่จำเป็นต้องไปไปไถอยู่กับที่เดิมไปเก็บอยู่ในนั้นนะ มันก็ไม่จบไงมันก็จะทำให้งานเราช้า แต่เราเราขึ้นปุ๊บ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 เป็นกรอบเสร็จแล้วค่อยเก็บ เออ อ่าต้นก็พอขึ้นทรงเสร็จปุ๊บ ถ้าตัดจริงๆนะต้นก็เอาไดร์มาเป่าทำความสะอาดก่อนก่อนที่เราจะไป ทำขั้นตอนต่อไปอ้าว เออ พี่จะไม่ตัดนะพี่แค่ทำให้ดูเฉย เนี่ยวางหวีเสร็จเนี่ยเห็นไหมจะจะดูตรงช่วงมือพี่ด้วยว่า อย่างเงี้ยเมื่อกี้ต้นทำอย่างเงี้ยไปใช่ไหมมันก็ไม่ถนัดต้นต้องเอียงเห็นไหม ง้างออกมาปุ๊บไถ
อย่าเอามาถูเลยใช่ไหม
เออเห็นไหมเนี่ยเป็นการเป็นการไถอ้อมไปด้านหลังไถไปแบบนี้ถ้าว่าเราต้องการตัดตรงนี้ง้างออกมาแล้วก็ไถมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม
ก่อน
เวลาเราวางวางแบตเตอรี่น่ะคือด้านหน้าไถไปด้านนี้ด้านหลังก็เป็นการไถอ้อมใบหูไปก็คือการวางแบบนี้หนึ่งสองคือเราไถกึ่งกลางตรงนี้ได้เนี่ยเต็มเต็มใบแบบนี้ได้อย่างนี้ไป พอมาอยู่ตรงนี้เราต้องการไถเหนือเหนือใบหูขึ้นไป ข้อมือหวีก็เหมือนกันง้างออกมาเห็นไหมโน้มไปด้านหน้าหรือเราจะเป็นแบบใช้ปลายเหมือนฝั่งนู้น ง้างออกมาแต่ว่าเวลาเราไถอย่าให้มันล้นไปไถแค่ตรงเนี่ย นิดหน่อยก็ค่อยไล่เป็นแถวๆไปแบบเนี้ยอันนี้ก็ง่าย ถ้าเราไม่ถนัดโน้มไปเงี้ยเราก็แค่ใช้ปลายหวีเนี่ยดันขึ้นแบบเนี้ย ทำแบบนี้ไปส่วนด้านหน้าก็เหมือนเดิมแบบเนี้ยพอมาถึงแค่ตรงนี้ <coughs> ต้นก็พับหูลง แล้วก็ไถ ด้านบนยกลอยยกขึ้นสูงๆก็ได้แบบนี้เล็มปลาย เล็มปลายจนต้นดูแล้วว่ามันกลมกลืนกัน ใช่ไหมแล้วก็มาไถแถวต่อไป ตีนผมกดให้แนบค้างไว้เลยแล้วก็ไถเหนือตีนผมยกลอยไถยกลอยไถยกลอยไถ อย่าง <coughs> ไถทอยให้ลูกค้าก้มลงปุ๊บก็เหมือนเดิมทำถูกต้องแล้วก็คือ เฉียงหวีลงปุ๊บแต่ว่าเราต้องการกินตรงนี้ให้สั้นเราแค่กดให้แนบเลยกดให้แนบง้างออกมาเห็นไหม ง้างออกมาแล้วหวีมันจะพลิกอัตโนมัติปลายหวีจะไม่จม เนี่ยเราก็ไถเป็นแถวๆไปแบบนี้ ความสูงพอเราไถตรงนี้สั้นความสูงเราต้องการให้มัน ไล่ ดู slope ขึ้นก็ยกลอยเหมือนเดิมยกลอยเหมือนฝั่งนี้ แล้วก็ไถยกลอยแล้วก็ไถส่วนตรงไหนที่เราต้องการให้มันสั้นเราก็กดให้แนบแล้วก็ไถอันนี้ด้านบนก็ยกลอยมันก็ทำ step เดียวกันหมดเหมือนกันหมด ส่วนตรงนี้ <coughs> พี่ต้นไม่ถนัด ก็พยายามฝึกแบบนี้เหมือนเดิม ใช้ปลายมันอะตักขึ้นมาการวางแบตเตอรี่ก็เหมือนกัน ช่วงนี้ระวังกินแบบนี้ได้ แบบนี้ไปได้ใช่ไหมพอมาถึงหลังใบหูปุ๊บมันวางไม่ได้แล้วมันจะเกะกะใบหูต้นก็ หักเนี่ยพลิกข้อมือไปอย่างเงี้ย ไถขึ้นไปแบบนี้เห็นไหม อันนี้ก็ตัดแค่ ส่วนนี้ส่วนด้านบนเราต้องการ ให้มันสูงขึ้น ก็ขยับขึ้นมาอีกขยับปลายหวีขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่แค่นี้นะเราขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วก็ไถเห็นไหม แล้วก็ไถแล้วก็ไถ ส่วนด้านด้าน <coughs> ด้านหลังใบหู ตีนผมตรงเนี้ยเราสามารถที่จะตะแคงก็ได้แล้วก็ไถขึ้นไปอย่างเงี้ย ส่วนด้านบนก็เหมือนเดิมยกมันเป็นอะไรที่เป็น step เดียวกันหมดเพียงแต่ว่าเราจะไถตรงจุดไหนให้เราเข้าใจว่าเราจะไถตรงไหนถ้าเราจะไถตรงนี้เราก็อยู่แค่นี้ถ้าเราเราจะไถด้านบนเราก็ขยับขึ้น เพียงแต่ว่ามือเราต้องนิ่งอย่าให้มันส่ายอย่าให้มันแหว่งเนี่ย ถ้าเราไถแค่ปลายมันจะไม่แหว่งหรอกเพราะว่าเราไม่ได้กินเยอะเรากินทีละนิดทีละนิดไปส่วน <coughs> ด้าน <coughs> ขวา เราไถมาถึงแค่นี้ เราก็มาไถตรงจอนให้มันไปรับกันกับตรงนี้ให้มันไปเชื่อมกันเห็นไหม กดลงปุ๊บงานออกมามันก็ถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ไถขึ้นมามันก็จะมารับกันกับตรงที่เราไถไว้ด้านบนยกลอยเหมือนเดิมเห็นไหมยกลอยเหมือนเดิมจอนให้สั้นกดให้แนบไถด้านหน้าก็เหมือนกันเนี่ย อ่ะ ฝึกต่อ